ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้ต้องรอถึงหลายวัน เราต้องทำตามระบบราชการ ไม่เป็นไรค่ะ ถูกต้องเลยใช่ไหมคะ ผมได้ตรวจสอบทางอำเภอที่เกิดเหตุอยู่เรียบร้อยแล้วครับ คุณหนูก้องภพไม่มีปัญหาอะไร เพราะคุณหญิงจำวันเกิดกับโรงพยาบาลที่เกิดได้ ส่วนคุณหนูเดียว ตามคุณปู่ของแก
อะไรไอ้สนมีอะไร
ลูกเก็บของเถอะชูใจมานะอรศรีก็ต้องมาให้ลูกแล้ว เอาดิก็ของมานี่แหละดีใจเสียงหน้าร้านขนาดนั้นน่ะ
เอามา
หืม
ไปหมดแล้วไปไปออกไปต้องเลิก
อุ๊ย
อ่ะเอาไงเล่นต่อนะ
คุณตากำลังบีบกล้วย <laughs> คุณตากำลังบีบกล้วยนะคะ บีบกล้วยไว้กินกับยา <laughs>
อยู่ดีๆก็มาแปลก แรกไม่เคยจะคิดถึงเธอ อยู่ดีๆก็มาเช้า ไม่รู้ฉันเป็นอะไร คิดแล้วยังตกใจอยู่ใคร อยู่ดีๆก็มาแปลก
พ่อยก
แรกไม่เคยจะคิดถึงเธอ
<laughs> ถ้วยเตรียมถ้วยยัง
อืม
ถ้วย
คุณร้องเพลงเพราะขนาด
ถ้วยอยู่นี่
ถ้าไม่ลงประกวดก็น่าเสียดาย
ขยับเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวบีบไม่ลงถ้วย
ไม่ประกวด
เออ
เป็นโอกาสที่ทำให้คุณได้เป็นนักร้องนะ
กินน้ำเยอะ
เลิกวุ่นวายกับฉันสักที แน่ใจเหรอคะว่าคุณไม่ได้อยากเป็นนักร้อง ได้อยู่บนเวทีแล้วร้องเพลงให้ทุกคนฟัง
คุณตากำลังบีบกล้วยนะคะ
แน่ใจ ฉันยอมรับว่าฉันเคยฝันอยากเป็นนักร้อง เคยทุ่มเท พยายามสุดตัว แต่สุดท้าย ฝันของฉันก็กลายเป็นฝันร้าย ตอนนี้ฉันอยู่กับความจริง ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้จมกับฝันลมๆแล้งๆอีก แต่ว่าเธอหยุดวุ่นวายฉันสักที ถ้าเธอไม่หยุด อย่าหาว่าฉันใจร้ายก็แล้วกัน ช่วงนี้แม่แปลกๆนะ ออกนอกบ้านทุกวันเลย ไม่รู้ไปไหน
แต่เดี๋ยวผมจะลองไปหาเบาะแสดูว่าบ่อนมันตั้งอยู่ที่ไหน งั้นพ่อไปด้วย
ฉันบอกแล้วไงว่าอย่ามาวุ่นวายเรื่องของฉัน ฉันยังยืนยันว่าอยากให้คุณได้ร้องเพลงอยู่บนเวที
เพื่อน้องมะยมแล้วพี่เตช่วยได้ทุกเรื่อง
ฉันส่งใบสมัครให้คุณแล้ว คุณต้องขึ้นร้องเพลงเป็นคนต่อไปฉันเป็นคนเองไหมไม่มีใครอยากให้ฉันเป็นนักร้อง
ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจคุณตานะคะขอบคุณมากค่ะ
ฉันจะช่วยคุณสีทำลายความกลัวลืมความเจ็บปวด
ขอบคุณ สามพันสามร้อย ไลค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อุดหนุนสินค้าคุณตาสั่งซื้อสินค้าได้ที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณตาทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ แล้วก็ทานน้ำขิง ตอนนี้กำลังเตรียมกล้วยไว้ทานกับยาหลังอาหารครึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ทานยาแล้วค่ะ ตาใกล้จะทานยาแล้วนะคะ